ดุกปลาดุกปลาดุกปลาดุกกินปลาปลาดักปลาปลาดักปลาดักปลาดุกปลาดุกปลาดุกกินปลาปลาดี ให้หลับดังดัง ดังตู้ส้นพร้อมจะนำไปกับ
เออ
เจ็บยังไง
เออ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดกันนี่นิ้วแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักเป๊กก็หายไป หรือจะเห็นฉันน่ะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้จักรจีจักรเจียมอุ้ยสรุปกันแล้วชอบใครก็แต่งอย่างนั้นปลาดุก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 กินปลาปลาดักปลาปลาดักปลาดักปลาดุกปลาดุกปลาดุกกินปลาปลาดีทิ้งความเศร้าไว้ให้หลับดังดัง ดังตู้ส้นพร้อมจะนำไปกับ
โอ้โห ดังมาก ดังมาก
ว่าฉันเจ็บ
เออ
เจ็บยังไง
เออ
เจ็บ ฉันได้ไหม
ดัง
ว่าฉัน
ผิดอะไร
ผิดอย่างไร
เจ็บ เดี๋ยวนะกำลังได้สดช่องวันอยู่โอเค
ฉันไม่ยอม
ฉันไม่ยอม
นอนก็ไม่ดีฉันคงไม่ดีเท่าไร นอนไม่ถูกใจเธอบ่นให้ฟังอยู่ทุกวันนอนก็ไม่พอหัวใจที่มีให้กัน นอนไม่ต้องการสรุปว่ายังไม่เข้าตาเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดกันนี่นิ้วแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักเป๊กก็หายไปเจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บนะแบบอารมณ์อยู่เหมือนเดิมแบบเล็กๆนะแบบเล็กๆนะแบบเจ็บเจ็บไม่ถึงตายทิ้งความเศร้าไว้ให้หลับดังดัง ดังตู้ส้นพร้อมจะนำไปกับ
โอ้ ดังมาก ดังมาก
ว่าฉันเจ็บ
เออ
เจ็บยังไง
เออ
เจ็บ ฉันได้ไหม
ดัง
ว่าฉัน
ผิดอะไร
ผิดอย่างไร
เจ็บ เดี๋ยวนะกำลังได้สดช่องวันอยู่โอเค
ฉันไม่ยอม
ฉันไม่ยอม
นอนก็ไม่ดีฉันคงไม่ดีเท่าไร นอนไม่ถูกใจเธอบ่นให้ฟังอยู่ทุกวันนอนก็ไม่พอหัวใจที่มีให้กัน นอนไม่ต้องการสรุปว่ายังไม่เข้าตาเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดกันนี่นิ้วแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักเป๊กก็หายไปเจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บนะแบบอารมณ์อยู่เหมือนเดิมแบบเล็กๆนะแบบเล็กๆนะแบบเจ็บเจ็บไม่ถึงตาย